เอาละครับก็สวัสดีแฟนๆเกม7บาปทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ครับผมเป็นวันอังคารเนาะซึ่งทางเกม7บาปครับเปิ้ลก็มีการอัปเดตตู้ใหม่ครับแม่งทำให้เฮาครับเสียเงินทุกสัปดาห์ครับเนาะนี้ครับเป็นตู้นี่ครับ4จตุรเทพนั่นเองนะตู้นี้นี่ถือว่าน่าสนใจครับเนาะเพราะว่ามีตัวที่เก่งถึง2ตัวเลยครับนั่นก็คือไอเด็กเปรตนี่ครับ <laughs> ผมจำชื่อยังไม่ได้นะครับไอน่าจะ ชื่อซาลิเอลและทามิเอลนะครับตัวครับมันจะมีไอตัวยักษ์นี่นะครับเนาะ นี่นะเป็นตู้ใหม่นะครับอันนี้ชื่อทามิเอลนะครับไอพี่สามหัวนี่นะครับเนาะกับเด็กครับผมอยากได้ตัวนี้นะครับเนาะซาลิเอลครับ ซึ่งเป็นเผ่านางฟ้าทั้งคู่นะครับสำหรับเป็นไอสองตัวเนี่ยเป็น4จตุรเทพครับเป็นตู้ใหม่ที่เข้ามาครับ มันเข้ามาดักเพชรผมเลยครับ <laughs> อันนี้ผมเก็บไว้900เม็ดนี่เก็บไว้เพื่อป่าล่างเดอะวันโดยเฉพาะเลยนะครับนี่โอ้โหแต่ว่ามันมาขนาดนี้แล้วครับและมันการันตี300นะครับการันตี SSR 1ตัวนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็มาเปิดกันสัก300แล้วกันนะครับเนาะ นี่เป็นอีเวนต์เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับอ๋อเป็นอีเวนต์ถ้าเราเปิดไปประมาณกิโลกิโลนะครับถึงจะได้ของ SSR บวก5นะครับ5ดาวนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอแปะลิงก์แป๊บนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเปิดกันครับตู้นี้ครับตู้ใหม่ครับเนาะ โอเควันนี้ก็เพิ่งเลิกงานมาสดๆร้อนๆครับรีบมาเปิดเลยนะครับเนี่ยเขาว่าเปิดตอนวันแรกๆเปิดตอนที่เกมเปิดแรกๆมันจะได้ตรวจดีนะครับผมเห็นน้องในช่องบอกนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวมาลองดูกันครับ เพราะปกติผมเนี่ยจะเป็นคนดองไปเปิดวันหลังๆเนาะ โอเคเดี๋ยวผมขอ แปะลิงก์ก่อนนะครับ สักครู่ครับสักครู่
หอม เข้ม กลมกล่อมได้
โฆษณามาเลยนะครับแม่งข้ามไปเลย ผมแปะลิงก์แป๊บนะครับ เปิดกาชากันนะครับ ชา ตู้ ซีจตุรเทพกันครับฟิว โอเคผมเติมคำว่า live ไปเลยวะ เรียบร้อยพร้อมทุกคน อย่าบอกว่ามัน ปิดอีกเนี่ยอ๋อกลุ่ม <laughs> เหมือนต้องไปขออนุญาตก่อนนะครับงั้นผมเปลี่ยนกลุ่มแป๊บนะฮะเนาะ ตู้ซีจตุรเทพกัน ครับ <laughs> เฮ้ยเชี่ยเอ้ยนะพิมพ์ไปตั้งยาวนะครับแม่งภาษาอังกฤษนะครับลืมเปลี่ยนนะครับ จตุรเทพกันครับฟิว โอเคครับ ป่ะผมแปะลิงก์ไว้ก่อนนะครับเนาะ มาเข้ามาอยู่ในเกมหมดเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวผมขอใจสูตรท่านผู้ชมก่อนนะครับเนาะผมจะดูโฆษณาหนึ่งรอบแล้วเปิดยิงยาวเลยนะครับเพราะเราต้องสนับสนุนเกมครับ <laughs> ช่วงนี้ผมค่อยได้เติมแล้วเนี่ย ต้องมาดูโฆษณาของเกมแล้วกันนะครับเนาะ เดี๋ยวผมขอดูแชทก่อนครับ ขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ว่าเป็นการดูอันนี้ขึ้นไปเลยแล้วกันเนาะ โอเคขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว อ๋อหวัดดีครับคุณวรเดชนะครับอ๋อแชทผมเพิ่งขึ้นนะครับนี่เกลือไหมครับวันนี้นะคุณ <laughs> นิพงศ์โอ้ยใจเย็นๆนะครับอย่าให้ผมเกลือทุกตู้นะครับเนาะไอคลิปที่แล้วที่ PVP อันนั้นผมลืมนะครับที่พาดซีไอของเซลดิสแดงอะครับเนาะ <laughs> อันนั้นนี่ลืมนะ ไม่ได้ตั้งใจอย่างนะครับนี่ ซาริเอลผมได้อันติ3ครับโอ้โหคุณวรเดชเปิดแล้วเหรอครับได้อันติ3แล้วเหรอครับโอ้เก่งนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับเนาะ มาโลแรกเปิดก่อนเลยได้เปรียบครับเปิดหัวไปก่อน มาครับมาโลแรกครับจะมาเลยหรือเปล่าครับดูโฆษณาปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ มันน่ารอดแล้วครับแบบนี้ผมว่า <laughs> โลแรกเอ้ยเฮ้ยมีสวนเย่ โอ้ ผมนึกว่าจะแตกตั้งแต่โลแรกแล้วนะครับ yes อีกาเน็ตมาเบิ้ล คือผมหน่อยเตอร์เนาะ อย่าให้ผมได้เกลือเลยนะครับผมใครให้นะครับ <laughs> มาครับมาโลแรกครับนี่ครับโอ้โหโลแรกก็มาเลยครับถือว่าเปิดหัวได้สวยครับเปิดหัวได้สวย มาเอามาลุ้นกันดีกว่าครับท่านผู้ชมถ้าได้เนี่ยได้จัดทีมมาผมยังบอกว่าทั้งสองเทพเปิ้ลลงทีมไหนนะครับแต่ ไปเห็นเทียร์แล้วเก่งขนาดครับโอ้โหตัวแรกเลยว่ะหรือเปล่า โอ้ยยังครับบัดใจครับบัดใจเป็นพี่ลูนนะครับ อ๋อหมดไป600เพชรเหรอครับได้3ตัวไหมนะครับคุณวรเดชโอ้โห อันติ ซาริเอล3นะครับส่วนไอ้3หัวได้อันติ2โหงั้นถือว่าได้ดีเลยนะครับเนี่ยได้ตัวเลทถึง เท่าไหร่5ตัวเลยทีเดียวนะครับโอ้โห600เมตรแบบนี้คุ้มนะครับนี่ ท่านราชาเกลือนะครับ <laughs> คุณนิติวงศ์อันนี้บักเกลือแล้วครับมา นี่เว้ยโอ้โหดูดิท่านผู้ชม ได้บันครับ <laughs> คุณนิพิพลนะครับ เจอมือผมเลยครับนี่เป็นท่านราชาเกลือครับนี่กินมาแล้วครับ1เม็ดนะครับเป็นบันนะครับโอ้โหรุดเลสครับ อุตส่าห์ได้ว่า SSR แล้วนะครับมันแบบนี้นะครับเนาะ มาอย่างน้อยก็ขอตัว ทองทองมาหน่อยผมจะเอาไปแลกเหรียญอัพดาวม่วงนะครับ โอ้โหยางเกลือแล้วนะช่วงนี้ <laughs> มา เป็นเจลิโก้โอ้โหโลแรกก็เปิดมาแบบสวยงามเลยนะครับเนี่ย เพชรในรหัสผมเหลือ200เพชร <laughs> 206เพชรนะครับโอ้รีบเก็บเลยนะครับว่าอันนี้ต้องเติมแล้วนะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวป่าล่างเดวันก็ใกล้มาแล้วนะครับเนี่ยอึ๊ดโอ้โห มันไอตัว SR นี่มันเหมือนจะแตกลุงอยู่นะครับเนาะมันเหมือนมันหลอกลวงผมนะ <laughs> ในตู้มีตัวอะไรบ้างครับนะครับอ๋อมีตัวเก่งๆก็มี2ตัวแล้วตัวเรดอัพเลยนะครับโอ้บันฟ้าผมยังบ่มีนะครับเนี่ยบันกระบองฟ้านะครับดีๆครับมาอย่างน้อยก็ เอาเอ้ยไปตีบอสแดงก็บัดได้แล้วนะครับถือว่ามันตกเมตาไปแล้วครับตีได้แต่แบบโหดแล้วนะครับเนาะ ตัวในตู้ก็มีนะครับซาริเอลกับทามิเอลนะครับชื่อมันคล้ายๆกันนะนอกจากจำยากครับ ไอซาริเอลนี่เป็นเด็กนะครับเด็กเปรตนะครับตัวนี้เท่ครับความเท่เกินกินขาดนะครับเนาะไอพี่สามหัวนะครับชื่อทามิเอลนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนจะเก่งนะครับเนี่ยผมยังไม่ได้ดู skill เลยนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูเนาะส่วนตัวที่เหลือครับจะมีมาโทน่านะครับ มีโอ้โห มีเดลเดย์นะครับตัวที่เปิ้ลมากินบัจใจนะครับเดดเพียดนะครับเมอร์ลินฟ้านะครับคิงแดงโอ้โหผมว่าคิงแดงน่าจะดีที่สุดลองลงมาจากตัวเรดอัพนะครับเนี่ยเอามาเป็นซับนะครับนอกนั้นก็เนี่ยครับเป็นบันฟ้าที่ผมได้นะเนาะบันกระบองโอ้โหดิโอน่า <laughs> เนี่ยครับตัวที่ดีสุดก็เป็นตัวเรดอัพ2ตัวเนี่ยครับเนาะทามิเอลและซาริเอลนะครับ โลแรกแม่งก็แตกไปแล้วอ่ะผมต้องจุให้ไอ้เปิ่นอู้เหนื่อยก่อนนะครับแบบนี้ครับนี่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 แล้วก็ไปเลยครับ
お前に礼など言われたくもない。
ปุ๊บมาโลที่2ผมวันนี้ผมจะมาเป็นราชาเกลือนะครับผมจะต้องมาให้ผมนะครับเนาะ อึ๊บมีหมู โอ้โหโอ้โห มันน่ารอดละ เอ้ยยันไว้ได้ แบบนี้น่าจะแตกแล้วนะครับ <laughs> ว่านะครับมันน่ารอดละเดลเดย์ผมอันติตันเกลือจัดนะครับโอ้โหอันนี้ไปอัพอันติเดลเดย์นะครับ <laughs> โอ้โหดูที่ดึงสีฟ้ามาเลยแล้วแบบนี้แม่งข้ามเลยแล้วกันนะครับเนาะ อือฮือ ปึ๊บ โอ้โหดูโคตรเกลือแล้วครับ SR 2ใบครับโอ้โหแม่เจ้านะครับมันจะบ้าตายนะครับดูแล้วมันยากกับผมได้นะครับเนาะแบบนี้นะครับ <laughs> โอ้ยผมมาได้ดีๆเหมือนคุณวรเวทเลยอ่ะคุณวรเวท600เม็ดได้มาตั้ง 5-6 ตัวนะครับเนาะของผมนี่2โลผ่านไปนี่ มันได้เลยครับสูตรกด skip นะครับ อ๋อแบบกดเข้าไปเลยกด skip เลยเหรอครับ <laughs> มันจะได้ลุ้นนะครับเนาะ ผมอยากลุ้นดูดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมขอลองสูตร สูตรท่านผู้ชมวันนั้นน่าจะได้ผลอยู่ครับคือว่าเข้าใหม่แล้วดูโฆษณาแล้วเปิดนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ที่ผมใช้สูตรนี้ในตู้รอดเวนนะครับโอ้ได้มา5โลติดนะครับเดี๋ยวต้องลองดูครับว่าสูตรนี้เปิ้ลยังใจได้อยู่หรือเปล่านะครับ ผมจำชื่อไอ้ที่เปิ้ลบอกสูตรผมมาได้แล้วนะครับ แต่สูตรนั้นนี่โหเอาเรื่องครับในตู้ของไอ้ รอดเวนนะครับ มาเดี๋ยวผมลองรีครับรีสูตรนี้ว่าจะใจได้หรือเปล่านะครับ ออกเกมเข้าใหม่ดูโฆษณาแล้วเปิดเลยนะครับไม่ต้องลีลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับเนาะ ผมนี่เอาทีมนางฟ้าเลยเอาไว้จัดการดัดแอดเซานะครับอ๋ออันนี้มันเป็นทีมล้อตีดัดแอดเซาที่จะเข้าเหรอครับมันมีทีมไหนบ้างครับคุณวรเวทสำหรับทีมที่เอาไว้ฆ่าดัดแอดเซาครับไอ้ดัดล่างตีนเป็ดนะ ผมก็นึกว่ามันเป็นอ๋อล่างตีนเป็ดล่างไหนวะไอ้เนาะอ๋อล่างตอนสู้กับเดอะวันนะครับเนาะแล้วทีมงานอนิเมะมันโหทำงานลวกมากเลยครับ ทำตีนดัดมาเป็นแบบตีนเป็ดนะครับเนาะ <laughs> เป็นเงาดำๆครับ
Head and Shoulders สยบความคันสวมเกราะด้วย
ทุเรศมากครับเนาะ
Head and Shoulders
มา
ลดรังแคและการสะสมของแบคทีเรีย
เป็นอันนี้แล้วครับ โอ้โหดูโฆษณาจบมาไปเลยครับแบบนี้รวดเร็วทันใจครับมาสูตรท่านผู้ชมเมื่อครั้งก่อนยังจะได้ผลอยู่หรือเปล่าพอมาดูนะครับ มา ฮึบมาหน่อยพี่ โอ้โหมีหมู โอ้โหสูตรนี้บัได้แล้วครับน่าจะแตกแล้วครับ GM เปิ้ลน่าจะปรับแล้ว <laughs> มันน่าเกี่ยวแล้วครับโอ้โหกระเด็นกระดอน มารอดครับมารอดท่านผู้ชมผมไปหวันแล้วครับแบบนี้อื้อฮือ เอาแล้ว <laughs> 3 โลผ่านไปไวเหมือนลมตด ได้ตั๋วที่ต้องการเลยครับได้บันมา1ตั๋วนะครับเนาะ โอ้โห ไปกันต่อเฮ้ยมันมีรับของรางวัลด้วยว่ะอ๋อได้ของได้นี้นะครับอย่าลืมไปรับกันนะครับเนี่ย เหมือนซุ่มไป30โลแล้วนะครับ60โลก็จะได้อีก1ใบนะครับอ่ะแม่งรับมาก่อนนะครับ เอาเลือกเอาใจครับ ป่ะโลที่4ครับแบบเบาๆครับ ว่าจะมาหรือเปล่านะ ปึ๊บเอ้ยมีกระพริบตากระพริบตานี่ตอนนี้มัน50-50นะครับเนาะมันเหมือนตอนเกมเปิดแรกๆครับกระพริบตานี่คือมาแน่นอน1ใบนะครับเนาะตอนนี้เหมือนมันจะหลอกเราแล้วครับ เอ้ย มาลุ้นที่ดึงนะครับเนาะ โอ้ yes กระพริบตารอบนี้มาวะ เฮ้ยในที่สุดได้ลุ้นแล้วครับตัวที่2ตัวที่2ครับ โอ้ยตื่นเต้นว่ะถ้าผมรุดเลทมดนี่ผมจะให้นะครับเนี่ยอุตส่าห์เก็บเพชรไว้รอร่างเดอะวันนะครับแล้วมันยังมานะครับเนาะ โอ้โหเป็นท้องแตกลุงนะครับ โอ้โหมาซ่อนในซ่อนนะครับเนี่ยแบบนี้โอ้โหดูครับมันไม่เห็นสีลุงเลยนะครับแต่ว่ามานะครับที่ดึงเป็นสีลุงแบบนี้หนึ่งตัวนะครับเนาะ GM นี่มันจะ <laughs> แกล้งผมขนาดไหนมาแตกหรือเปล่า ใบนี้ยังไม่ใจนะครับ ลายออกมาแบบนี้ผมว่าน่าจะตัวเดียวครับเนาะ คงได้ลุ้นตรงท้องแตกลุงแล้วฮะปะเอามาดูนะครับว่ามันจะแตกใบไหนนะครับ มันก็คงแบบโหดร้ายกับผมนะที่ดึงสี ลุงแบบนี้แล้วมาให้ผมสักตัวนี่นะครับเนาะผมจะไปถล่ม <laughs> บริษัทเน็ตมาเบิลนะครับจะไปด่ามันนะครับ เอ้ย กอคิอุส ตัวไหน ไซมอน เอาพวกนี้เอาไปแลกเหรียญนะครับตัวนี้หรือเปล่า ยังไม่ใจนะครับ เป็นพี่อาเดนนะครับอาเดนโอ้ยน่าจะใกล้แล้วครับ ทีมดัตลอตเวนเดี๋ยวผมว่าน่าจะเป็นตัวหน้านะผมอ่านคอมเมนต์นะครับทีมดัตลอตเวนทีมนางฟ้าจัดการแอสเซลแบบจุกๆนะครับอ๋อแอสเซลมันเป็นสีเขียวหรือเปล่าครับ โลกไตถามหานะครับปะ ยังครับยังบัดไตผมว่าออกโลนี้แล้วนะครับคุณนิพิพล มาดูนะครับ พุทธังอารัธนานังธัมมังอารัธนานังหลวงปู่เข้มช่วยลูกด้วยมา ไปนี่นะครับ เย้ มาแล้วเว้ยโอ้โหครับมันชื่อเนี่ยซาริเอลโอเคครับซาริเอลครับเทพแห่งพายุหมุนนั่นเองครับ yes ในที่สุดผมก็บักเกลือแล้วครับอีกับป้ออุตส่าห์นานๆลงทุนเปิดทีนะครับเนาะ skill มันจะเป็น skill อย่างเนี้ย เป็น skill ตีมูนะครับเพิ่มอัตราคิ3เท่านะครับ skill 2เป็น skill กันนำนะครับตีหนึ่งลายแล้วก็สถานะกันนำนี่สร้าง damage เพิ่มกับ เท่ากับอัตราทนทานของศัตรูนะครับโอ้ไว้ตีวาเลนตีถ้าเป็นพวกอัตราทนทานเยอะๆนะครับ โอ้เรื่องครับเอาเรื่อง มีอีกสักใบให้ผมได้ลุ้นครับนี่ <laughs> ผมโลภไปหรือเปล่าเย่ในที่สุดบักเกลือแล้วครับมาก็ยังดีครับ เอ้ยมา เป็นกิวทันเดอร์นะครับ โอเคหมดแล้วครับเย่ yes เอาละครับได้พี่เด็กเปรตมาแล้วครับเนาะน้องเด็กเปรตมาหนึ่งตัวครับซาริเอลอ่ะเดี๋ยวผมขอหาทีมก่อนนะครับเนาะใครมีทีมจัดทีมแนะนำได้นะครับผมหาทีมมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับเอาไป PVP โหมดสามัญช่วงนี้ก็กำลังเดือดเลยนะครับเพราะว่ามันแบบใจดาวม่วงเนาะตัวพวกนี้ก็เอาลงสนามได้ครับ เพราะถ้ามันนับดาวม่วงแล้วเนี่ยเราปั้นได้แค่แบบกี่ตัวนะครับเนาะ จะสู้ทีมอื่นเปิ้ลลำบากครับ จริงไหมโอ้โหมันน่าละมันน่าละ อือฮือยันไว้ได้ครับมาดีกว่าปิ๋วครับปิ๋วนี่คือแตกแน่นอนนะ <laughs> พูดภาษาไทย1นาทีหน่อยครับ <laughs> โอ้ยมันได้แล้วครับ เดี๋ยวผมพูดเอ้ยตุ้ยนะเดี๋ยวผมจะพูดไทย1นาทีนะครับถ้ามันจะแบบปันแรดนะครับเนาะ พูดไทยแล้วมันปันแรดตลอดเลยครับ โอ้สวัสดีครับพี่หมีเกมเมอร์โอ้เกลือไหมบักเกลือแล้วครับพี่โอ้โหดูมาอีกแล้วครับ โอ้แจ่มนะครับเฮ้ยวันนี้มันบักเกลือแล้วเนี่ย SSR มา3ใบแล้วนะครับ ผมรอมาเอลนะครับอ๋อมาเอลไอตัวที่เสียชีวิตนั่นไหมครับตัวที่ไอป่าไปเอาพลังมานั่นนะครับเนาะ พี่หมีตัวจริงไหมเนี่ยผมก็ว่านะพี่หมีตัวจริงนะครับนี่เต็นน่าจะใจแล้วนะครับเพราะว่ารูปก็เหมือนนะครับเนาะ <laughs> ตอนแข่งผมก็เชียร์พี่หมีเลยนะครับเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าครับผมว่าจะพูดไทยแล้วมันเหมือนใจตัวผมนะเนาะอู้ไปแล้วลำบากชีวิตครับมาอู้ดีกว่านะครับอู้เมืองนะครับเนาะเมืองนี่ก็คือเป็นภาษาเหนือครับภาษาท้องถิ่นนะครับ มาตามเนี่ยครับ คนเมืองเหลือกำครับ น่าจะตัวนี้แล้วครับทุกคนมา โอ้โห เป็นพี่หนวดจิ๋มว่ะดูดิเด็ดเพียดนะครับโอ้ยตัวนี้มาอีกแล้วแล้วเป็นเอาไปเป็นวัสดุในการแลกเหรียญนะครับเนาะหรือว่าไปอัพดาวม่วงครับ โอ้โหอุตส่าห์มี SSR มาเบิ้ลรัวๆเลยนะครับแต่มันบักออกครับผมครับ อีกสักใบไหมโอ้โหบัดใจแล้วกีฬานะครับ อุ้ย จูโด จูโดจูโดนะครับผมเรียก <laughs> ไอ้นี้นะครับเนาะโอ้ยแต่มันเป็นตัวละครที่เท่นะครับจูโดเนี่ยผมว่านะครับพวกชุดพวก skill ถ้าไม่ตายนี่โคตรเท่เลยนะครับเสียดายที่มันเป็น R นะครับเอามาเล่นยากครับ stat มันน้อยเนาะ เด็ดเพียดนะครับ โอเคเรามากันครึ่งทางแล้วนะครับของรอบนี้นะครับเนาะได้มา3ตัวนะครับเฮ้ยผมลืมดู rate นะครับเดี๋ยวผมขอออกไปดู rate ก่อนนะครับว่ามัน 3% หรือว่า 4% นะครับสำหรับตู้นี้นะครับเนาะ ตุ๊บ rate มาอ๋อ rate 3% นะครับเท่ากันหมดทุกตัวทุกเท่ากันหมดกับตู้อื่นๆนะครับ ไปต่อกันเลยดีกว่าครับ เบาๆครับเบาๆเดี๋ยวน้องเปิ้ลตกใจนะครับ เหลือตัวทามิเอลนะครับเนาะตัวพี่3หัวนะครับถ้าได้มานี่โอเคแล้วครับครบครับ สำหรับน้องคนไหนที่ถามตัวนี้เข้าตู้แล้วน่าจะเข้าเอ้ยมาละเย่ ไอ้2ตัวนี้มันจะเข้าตู้เผ่าพันธุ์พูดอยู่แล้วนะครับแต่ตู้อื่นนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะเหมือนยังไม่เห็นเข้านะครับเนี่ย แลกเหรียญก็แบบมีตัวนะครับถ้ามีเพชรพอเปิดก็เปิดก่อนได้ครับเนาะ มันเก่งครับมันเก่ง อึ๊บ โอ้โห SSR 3รอบติดต่อกันครับ อันนี้ส่งหลวงปู่เข็ม มาจะเอาเรื่องแล้วตอนนี้ ดีครับนะอ๋อสวัสดีครับน้องฟิตโอ้โหมาได้คุยกันนานเลยนะครับเล่นอยู่หรือเปล่าครับนี่ โอเคมาเป็นพี่ฮิวโก้ มาแล้วครับมาโอ้โหวันนี้ดวงดีครับดวงดี SSR 3ใบติดต่อกันนะครับ เมื่อกี้แปลงร่างแต่ว่ามาใบเดียวนะครับเนี่ย พี่จูโด โอ้ยผมลืมดูนะครับว่ามันยูโรไหนนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูครับว่า จะเป็นตัวไหนขอทามิเอลนะครับพี่สามหัวนะครับเนาะเป็น ได้นี่คือครบเลยนะครับเนี่ย ฮิวโก้ โอ้โหแบบมี SR มาให้ผมได้ชื่นใจแล้วอ่ะ อย่างน้อยขอ SR มาพ่องก็ยังดีนะเพื่อว่าผมจะเอาไปแลกไปอัพดาวม่วงนะครับเนาะ โอ้โหดูดิ R มารัวๆนี่ <laughs> จะบ้าตายนะครับ โอ้โหมามาดมาเบิ้ล มาตัวนี้หรือเปล่ามาแล้ว โอ้โหเย่ครบแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหวันนี้บักเกลือว่ะ yes yes โอ้โหครับทามิเอลครับแห่งมหาสมุทรครับเป็นร่างน้ำนั่นเองนะเนาะไปสิงคนนั้นคนนี้ครับแม่งตัวจริงคือตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมขอดู skill ก่อนนะครับ อ๋อเป็น skill แรกเป็นลดเกรดนะครับเนาะเป้าเดียวลดเกรดเหมือนลดเกรดเมอร์ลินนะครับ damage เต้ากันพอดีเป๊ะนะฮะ skill ที่2นะครับโอ้เป็น skill อย่างเนี้ยดูดวิญญาณ arc shield นะครับตั้งท่า1 turn นะครับหากอัศวินพวกพ้องถูกโจมตี จะลด damage ที่ได้รับ 40% และตนเองจะรับ damage แทนอ๋อเหมือนว่าลด damage ที่ได้รับแล้วก็มันเป็นตัวแท้งเลยนะเนี่ย skill ใบที่2นี่นะครับเนาะตัวเองจะรับ damage แทนเปื้อนนะครับ มันตั้งท่า1 turn เฮ้ยแจมว่ะเฮ้ย skill นี้น่าเล่นนะครับเนี่ยเพิ่งเคยเห็นนะครับแบบนี้ว่าปกติมันจะมีแต่ยั่วยุตั้งท่าขึ้นมาตีตัวเองเนาะแต่ว่าอันนี้ครับมันแค่ตั้งท่าถึงเฮาไปตีตัวอื่นครับแต่ว่าตัวนี้จะดูด damage มาอะไรทำนองนี้นะครับ ulti ก็ตีมูนะครับฟื้นเลือดทีม 30% ของ damage ที่สร้างก็แจ่มแล้วครับ เย่ครบแล้วครับท่านผู้ชม มีอีกสักใบผมได้ลุ้นครับอ่ะแต่วันนี้ก็ไปถึง300ชัวร์ๆครับงั้น วันนี้ผมบอกไป600แล้วเนาะ ขอแค่300ก็พอแล้วครับ300มันจะมีการันตีอีกหนึ่งตัวนะเป็น SSR นะครับนี้ครับโอ้โหวันนี้ช่อง GHOST MAN ผมมาครับดวงนะ <laughs> โอเคไปต่อเลยครับพี่โลที่เท่าใดแล้วจำไม่ได้แล้วครับ นี่โลที่7มั้งครับเนี่ย มีหมู โอ้โหดาบฮักมันน่ารอดแล้วครับแบบนี้ ตอนนี้เกลือมากครับน้องฟิตนะครับ <laughs> ผม450ได้นางฟ้าตัวเดียวครับอ๋อน้องฟิตนี่ไปเปิดตู้ไอ festival มันก่อนครับได้คิงปีกคิงปงคิงปีกนะครับ หมดไปกี่เพชรนะครับอ๋อวันนี้ผมกะว่าจะ ประมาณ300เพชรครับแต่ว่าได้ตัวเรทอัพมาแล้วครับเนาะทั้ง2ตัวครับทั้งซาริเอลแล้วก็ทามิเอลครับวันนี้นะครับ ถือว่าดีครับวันนี้ดวงมาครับอ่ะเหมือนที่น้องเปิ้ลบอกในเฟซผมนะว่าคือผมรีบมาเปิดนะเพราะว่าปกติตู้พวกเนี้ยผมจะเปิดผมจะขี้เกียจเปิดนะครับผมรอไปสัก 2-3 วันค่อยมาเปิดนะแต่น้องเปิ้ลว่าเปิดตอน ไอเขาเรียกว่าไงอัพแพทแล้วมาเปิดนะนี่ผมเลิกงานก็รีบมาเปิดเลยนะครับเนี่ย live แบบรวดเร็วนะครับ โอเคกดข้ามไปเลยแล้วกันครับเหมือน <laughs> บะหมี่อย่างที่ผมได้ลุ้นแล้วครับนี่ โอเคครับ210แล้วครับเหลืออีก3โลสุดท้ายครับวันนี้เอาแค่300พอนะครับเนาะเพราะว่าผมได้ตัวเรทอัพมาแล้วนะฮะ หรือว่าเอาไปซื้อชุดแฟร์เปิดครับอ่ะอีก3โลครับเปิดเลยดีกว่านะครับเนาะ ทีแรกว่าจะเอา ไปซื้อชุดแฟร์นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันลดราคาชุดแฟชั่นพอดีนะครับเนี่ย นี่เคลียร์มาแบบนี้ครับเปิดแม่งเลยครับเอาอันตีครับเนาะ ฮึบมาเปล่า โอ้โหยังวะ <laughs> เงียบกริบครับโอ้โหแตกพร้อมนะครับโอ้โหเหมือนแตกแบบนี้เหมือนแล้วครับนี่ แม่งข้ามมือไวเลยครับนี่เจ็บปวด <laughs> รวดร้าวครับโอ้หลังจากได้ดีๆมา 4-5 โลแล้วนะครับเนาะ โอเคไป มาถึงขนาดนี้แล้วครับต้องการันตีครับ เบาๆครับเบาๆเอ้ยขอให้สักตัวได้ก็พี่ได้ไหมตัวไหนก็ได้อัพอันตีครับเนาะ อึ๊บ โอ้โห <laughs> บะหมี่เลยว่ะเงียบกิ๊บเลยครับท่านผู้ชม มีเอฟเฟกต์ที่ผมได้ลงได้ลุ้นเลยครับนี่ มาลุ้นนะที่ดึงสีเหลืองก็ยัง 50-50 ครับ อึ๊บสี เอ้ยสีลุ้งหรือเปล่าโอ้มาครับมาเย่ โอ้ยยังดีที่มานะครับเนาะ โอเคมา พอตัวเรทอัพครับผมจะเอามาอัพอันตินะครับเนี่ย เฮ้ยวันนี้ดวงดีนะครับได้มาตั้ง 4-5 ตัวนะครับเนี่ย SSR นะครับ ฮึบ โอเค เป็นฮิวโก้มาเอามาลุ้นกันครับ โอ้โหไซมอนนะครับ ตึ๊บ โอ้โหดิอันเน่ ตึ๊บ โอ้โหป่าทวีโก้นะครับเนี่ย โอ้ผมมาได้แบบว่า2ตัวในโลเดียวเลยนะครับเนาะมีแต่ตัวเดียวตัวเดียวแต่ว่ามาทีครับมาทีได้ลุ้นเกือบทุกโลนะครับเนี่ย เป็นเบสนะครับ ขอซาริเอลทามิเอลตัวไหนก็ได้นะครับเนาะอัพอันติครับมา
最初からお前らに
โอ้โหอาเจเมอร์ลินแดง <laughs> เอ้ยเรทอัพจริงเปล่าวะเนี่ย โอ้โหเหมือนอันติตันแล้วนะครับเมอร์ลินผมนะครับเนี่ย โอ้ยโหเมอร์ลินฟ้าตัวนะครับโอ้โหนี่ย่อยเลยครับนี่เอาไปแลกเหรียญให้ไวเลยครับ อ่ะโลสุดท้ายแล้วครับมาวันนี้พอกันแค่300พอครับเพราะว่าผมได้แล้วนะครับเนาะ ออกก่อนครับออกก่อนไปยะไอ้เปิ้ล นี่นะครับนี่ครับสุดครับสุด
お前に礼など言われたくもない。
ปึ๊บนะครับไปโลสุดท้ายครับของวันนี้ครับ เอาใจช่วยผมตัวนะครับเนาะขึ้นมาครับผมจะเอาไปอัพอันตินะครับโลนี้มันการันตีดึงตั๋วนะครับเนาะผมบอกว่ามันจะรวมในโลหรือว่ามันฮื้อแยกนะครับ อ๋อแบบนี้น่าจะ ฮื้อแยกแล้วนะฮะ ยันไว้ได้ครับยันไว้ได้ มีเอฟเฟกเลยนะไหมหลังๆนี่เหงานะเงียบ โอ้โหนี่ดึงสีฟ้านี่ตัวไข่ตัวมันแล้วครับแบบนี้ ไปเอาไปลุ้นการันตีกันดีกว่าครับ อ่ะกด skip ไปเลยแล้วกันครับเนาะ ให้ไวครับให้ไวนี่ครับมามัน แสงออร่าเจิดจ้าครับ อ๋อเหมือนใจนะวันนี้ผมไปคลิกที่600นะมันเลือกได้นะครับแต่ผมได้แล้วนะครับเนาะ1 2 3ทามิเอล โอ้ยบันมา2ใบแล้วนะคิงเนี่ยโอ้ยจะบ้าตายนะครับโอ้ยบันมันหักผมขนาดนั้นนี่มา2ใบแล้วนะครับ เอ้ยพี่บันพี่มันต้องมาก็ได้นะครับเนาะ <laughs> ใบเดียวก็อิ่มแล้วนะครับผมน้ำตาจะลิ้นไหลลินนะครับ นี่เพื่อนๆก็อย่าไปลืมแลกของตรงอีเวนต์นี้ตัวนะครับเนาะนี่ครับผมก็ได้มาแล้วนะครับปึ๊บ อ่ะโอ้โห อันนี้ครับช่วงนี้เขาใช้ทั่งรี stat พื้นฐานได้นะครับก็สวยงามเลยครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับได้ตัวใหม่มาเข้าทีมมาถึง2ตัวครับทามิเอลและซาริเอลนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอเวลาไปหาทีมในการเล่นก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยมารีวิวให้ทุกคนดูครับโอ้โหน้องแม่งเท่ว่ะ ขอดูชุดน้องก่อนดิ ซาริเอล เรามาดูชุดแฟร์ของน้องก่อนนะครับเนาะ สวยหรือเปล่าเนี่ย ดูไปงั้นนะครับเนาะผมได้เติมมา <laughs> โอ้โหชุดนี้สวยเลยนะครับโชว์สะดือนะ เด็กเกียนครับเด็กเกียนผมชอบไอตัวพวกโลลี่พวกนี้นะมันน่าฮักดีนะครับเนาะ เอ้ยดูตรงนี้ดีกว่าดูเดี๋ยวเรามาดูชุดไอ้2ตัวใหม่กันดีกว่านะครับเนาะ นี่จะเป็น นี่นะครับเป็นเซตนะครับชุด ถุงมือทหารเสือนะครับ อันนี้โอ้ชุดนี้ครับสวยนะครับเนี่ยถ้าอยากเปย์ชุดนี้นะครับเนาะเดี๋ยวผมต้องไปดูหน้าเว็บว่ามันจะเปิดขายเป็นเพชรหรือเปล่านะครับโอ้ชุดนักเรียนนี่ก็สวยนะครับเนี่ย โอ้โหเท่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  ไอ้นี่เปิ่นโหดอ่ะเอามาดูพี่ยักษ์ครับชื่ออย่างวะ ทามิเอลนะครับโอ้ชื่อแม่งคล้ายๆกันนะครับเนาะ โอ้โหเอฟเฟกต์แม่งโคตรเท่ว่ะชุดอันนี้สวยนะครับเนี่ยเกาะอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้นี่เป็นชุด <laughs> เขียวมาเลยอันนี้แบบปลื้มแล้วเนาะผมชอบสีเขียวแล้วเขียวขี้ม้านะครับเนี่ย ชุดที่3เหรอ อ๋ออันนี้ชุดไปแอลนะครับชุดเที่ยวนะครับก็ถือว่าดีครับดี อ่ะวันนี้ก็ฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาอยู่ดูกันนะครับมาลุ้นมาเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ใครที่แช่งก็เลี้ยวแตกไปนะครับวันนี้มา <laughs> วันนี้มาเกลือนะครับนานๆทีนะครับเพราะว่าปกติแม่งจะกินเกลือจนชินนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละขอให้ทุกคนเปิดได้เปิดดีครับตัวที่ต้องการมาไวๆมาเยอะๆนะครับเนาะวันนี้ก็สวัสดีครับผม บายบายวู้ เฮ้ยอหย่างวะเนี่ย